จากปากคนดวงเฮงเผยวิธีถูกรางวัลใหญ่ ยายแก่มาเข้าฝัน บอกให้บูชาสิ่งนี้ ถูกหวย สิบสอง ล้าน กลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในพริบตา ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สายมูห้ามพลาด บูชาไข่แปดฟอง ตามความเชื่อเขาบอกว่าจะช่วยดึงดูดโชคลาภ เงินทองทรัพย์สิน ให้เพิ่มพูน มีกินมีใช้ไม่ขาดสาย ซึ่งล่าสุดนั้นมีผู้โชคดี ดวงเฮงรับทรัพย์ไปเต็มๆ สิบสอง ล้าน คนแก่มาเข้าฝัน คนงานก่อสร้างให้จัดไข่แปดฟอง ข้าวสารขึ้นหิ้งพระ หวังถูกแค่เลขท้ายสามตัว เอาเงินจ่ายค่าเทอมหลานห้าคนที่ติดอยู่ สุดท้ายดวงเฮงรับโชคก้อนใหญ่ สิบสอง ล้าน รางวัลที่หนึ่งไปโผล่ที่อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยผู้โชคดีคือคุณสมมณีอายุ หกสิบเอ็ด ปี อาชีพรับจ้างเป็นคนงานก่อสร้าง ถูกรางวัลที่หนึ่ง รับเงิน สิบสอง ล้านบาท โดยคุณสมมณีเล่าว่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตามความฝันเลข หนึ่งสามสอง เก้าศูนย์สาม จำนวนสองใบ โดยที่เจ้าตัวฝันว่ามีคนแก่มาบอกให้นำไข่จำนวนแปดฟอง พร้อมข้าวสารไปขึ้นหิ้งพระแล้วจะมีโชค คุณสมมณีจึงเอาความฝันนี้มาตีเป็นตัวเลขว่าคนแก่เป็นเลขเก้า ไข่มีแปดฟอง ตีเป็นเลขแปด และเลขสาม ส่วนไข่เป็นใบกลมๆ ตีเป็นเลขศูนย์ โดยคุณสมมณีได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจากคนรู้จักที่เดินขายให้ ซื้อเลขเก้าศูนย์แปด กับเลขเก้าศูนย์สาม อย่างละสองใบ โดยที่หวังเพียงแค่ว่าจะถูกเลขท้ายสามตัว เพื่อจะนำเงินที่ได้นั้นไปจ่ายค่าเทอมของหลานทั้งห้าคนที่ผลัดผ่อนเอาไว้แต่สุดท้ายไม่คิดไม่ฝันกลับถูกรางวัลที่หนึ่งถึงสองใบ รับรางวัล สิบสอง ล้านบาท โดยคุณสมมณีกล่าวว่าจะนำเงินไปทำบุญ ใช้หนี้ที่มีอยู่ และก็แบ่งให้กับลูกหลาน ส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ใช้ในยามจำเป็น ทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีหน้าใหม่อย่างคุณสมมณีมาณที่นี้ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะเรื่องของการบูชาไข่กับข้าวสารนั้นเป็นวิธีโบราณค่ะ ที่สามารถทำได้ง่ายๆ หากว่าท่านสนใจวันนี้เราก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกกันค่ะ เรียกทรัพย์เข้าบ้านเป็นวิธีโบราณที่มีความเชื่อกันว่าหากใครเรียกทรัพย์เข้าบ้านด้วยวิธีโบราณง่ายๆที่มีแค่ไข่กับข้าวสารจะช่วยดึงดูดโชคลาภให้เข้ามาหาคุณค่ะโดยการเรียกทรัพย์เข้าบ้านสายมูท่านไหนที่ลองมาหลายวิธีแล้วแต่ยังไม่ได้ผลมาลองวิธีนี้ดูค่ะเรียกทรัพย์เข้าบ้านด้วยวิธีโบราณง่ายๆมีแค่ไข่กับข้าวสารมีขั้นตอนทำอย่างไรบ้างเรามาลองดูกันค่ะ เริ่มจากสิ่งที่ต้องเตรียม หนึ่ง ก็คือไข่ไก่เลือกเบอร์ใหญ่ที่สุดจำนวนแปดฟอง สอง ข้าวสารหนึ่งถ้วย สาม ภาชนะใดก็ได้ที่สามารถใส่ข้าวสารและไข่แปดฟองได้พอดีไม่ว่าจะเป็นพานหรือเป็นถ้วยเป็นจานก็ได้ค่ะ สำหรับวิธีเรียกทรัพย์เข้าบ้านแบบง่ายๆให้คุณนั้นนำภาชนะชนิดใดก็ได้ที่เตรียมไว้ไม่ว่าจะเป็นพานหรือจานหรือถ้วยใส่ข้าวสารลงไปในภาชนะนั้นและให้นำไข่ไก่ที่เราได้เตรียมไว้แปดฟองวางไว้บนข้าวสารตั้งไว้ทางทิศเหนือของบ้านหรือว่าจะเป็นหน้าหิ้งพระก็ได้ไม่ต้องจุดธูป หลังจากนั้นก็ให้เราท่องคาถาเรียกทรัพย์โดยการตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวตามนี้ พุทธังนำมาเงิน ธัมมังนำมาทอง สังฆังนำมาของ เอหิมะมะ ต้องเปลี่ยนไข่ใหม่ทุกๆเจ็ดวันและเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งหากมีโชค สามารถนำไข่มาประกอบอาหารได้ค่ะแนะนำให้ใช้ไข่เบอร์ที่ใหญ่ที่สุดในการบูชานะคะเพราะว่าจะเป็นการดึงดูดโชคลาภเงินทองทั้งแปดทิศค่ะ นอกจากนี้ท่านผู้ฟังก็อย่าลืมเรื่องของการถวายน้ำหิ้งพระด้วยนะคะเพราะคนสมัยก่อนรุ่นคุณตาคุณยายก็จะบอกว่าการถวายน้ำพระอย่าให้ขาดหรืออย่าให้แห้งโดยเด็ดขาดเพราะอานิสงส์ของการถวายน้ำหิ้งพระมีความเชื่อว่าจะทำให้คนคนนั้นมีความสุขความเจริญสะอาดบริสุทธิ์เหมือนดั่งน้ำที่ถวายนั่นเอง โดยการถวายน้ำหิ้งพระสามารถทำได้ทุกวันค่ะหรือบางท่านอาจจะเลือกเวลาถวายก็ได้ค่ะโดยเริ่มจากเวลา หกนาฬิกาจะช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภที่ดีค่ะเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีช่วยเสริมเรื่องการเงินที่ดีเวลา เจ็ดนาฬิกาจะเสริมเรื่องการงานที่ดีค่ะ สำหรับเวลาที่ดีที่สุดก็เอาตามที่ท่านสะดวกค่ะแต่ควรจะเป็นช่วงเช้าและไม่ควรเกินเวลา สิบโมงเช้าค่ะเพราะถือเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ต้อนรับความเป็นสิริมงคล แต่ทั้งนี้หากท่านที่ไม่สะดวกในการถวายน้ำหิ้งพระทุกวัน แนะนำว่าให้ถวายในวันพระหรือวันพฤหัสบดี หรือตามวันที่เราเกิดเพื่อความสบายใจ แต่ที่สำคัญก็คือควรมีการถวายน้ำพระอย่าให้ขาดเท่านั้นก็พอ โดยห้ามปล่อยน้ำให้แห้งเด็ดขาด เพราะการที่ปล่อยให้น้ำแห้งก็เปรียบเสมือนชีวิตที่แห้งเฉา ขาดความสดชื่น ขาดความอุดมสมบูรณ์ การเงินติดขัด เพราะฉะนั้นควรจะเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วอยู่เสมอ เพื่อเสริมการเงินที่ดีค่ะ สำหรับในการถวายน้ำหิ้งพระไม่จำเป็นต้องจุดธูปทุกวัน สามารถถวายแบบไม่ต้องจุดธูปได้เลย หากจะกล่าวให้เริ่มตั้งนะโมสามจบ ตามด้วยคำถวายน้ำพระดังนี้ ข้าพเจ้าขอถวายน้ำฉันนี้ แด่องค์พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาด้วยเทอญ สาธุ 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 โดยน้ำที่เราถวายนั้นควรเป็นน้ำจากขวดที่เพิ่งเปิดใหม่ที่ไม่เคยมีการดื่มมาก่อน หรือน้ำสะอาดจากก๊อกน้ำที่กรองมา ส่วนภาชนะที่เราจะใช้ต้องเป็นแก้วที่ไม่เคยใช้งานมาก่อนนะคะ และเมื่อใช้เสร็จแล้วทุกครั้งก็ควรที่จะล้างทำความสะอาดก่อนที่จะเติมน้ำใหม่ทุกวัน และเมื่อเราถวายเสร็จแล้วควรลาไม่ควรดื่ม เราก็นำไปรดน้ำต้นไม้หรือกรวดน้ำได้ค่ะ สำหรับอานิสงส์ของการถวายน้ำก็จะช่วยทำให้ชีวิตของเราทำอะไรก็ง่ายขึ้น ราบรื่น คล่องแคล่ว เหมือนกับสายน้ำ มีชื่อเสียง มีความสะอาด บริสุทธิ์ ปราศจากความกระหาย มีอายุยืน ผิวพรรณผ่องใส มีพละกำลัง มีปัญญามาก และมีความสุข สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ